สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซ็ตลูกไม้เมล็ดนะคะ EP ที่ 57 นะคะ มาแบ่งปันเนาะ 1 เซตจะมี 5 กระถางนะคะ ราคา 220 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เผื่อบางท่านผ่านมาเจอคลิปก็ผ่านไปแล้ว 2-3 วันนะคะ ถ้ากดติดตามไว้ก็ คลิปลงคลิปวันไหนมันก็จะแจ้งเตือนให้รู้เนาะเผื่อจะได้มาดูเซตที่ชอบเซตที่สวยๆนะคะ ดูเซตอื่นเผื่อไว้ด้วยเนาะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ จะได้มีเซตสำรองนะคะ เรามาดูเซตที่1นะคะ เซตที่1กระถางที่1แม่จะเป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะ เปิดด่างมาอย่างนี้เลยนะคะ แบ่งไปให้ลุ้นเนาะกระถางนี้มี2กระถาง2ต้นใน1กระถางนะคะ นี่นะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง4นะคะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นลูกทาดบางแก้วนะคะ นี่นะคะ ลูกทาดบางแก้ว กระถางที่2กระถางที่3แม่จะเป็น ทับทิมทองพ่อเป็นยอดมงกุฎนะคะ มี2ต้นในกระถางแล้วก็ด่างทั้ง2ต้นนะคะ นี่นะคะ ไม้ด่างกับไม้ด่างมาผสมกันนะคะ กระถางที่4แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ใบใหม่นี่นะคะ ด่างเปรอะเลย กระถางที่3กระถางที่4แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ มี2ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ ไม้ทุกกระถางปูจะมี ป้ายชื่อแบบนี้ให้นะคะ ป้ายชื่อพ่อแม่เขาให้ทุกกระถางนะคะ ตอนแกะก็อย่าลืมดูนะคะ เผื่อทิ้งไปก็จะจำไม่ได้ว่าต้นนี้พ่อแม่เป็นอะไรนะคะ มาดูเซตที่2นะคะ เซตที่2กระถางที่1แม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ ด่างเปรอะมาแบบนี้ไม่แน่โตขึ้นมาอาจจะ ด่างสวยเนาะเอาไปลุ้นตอนโตนะคะ เพราะแม่เขาก็เป็นตัวเทพเนาะกระถางที่2แม่เป็นเจ้าสาวพ่อเป็น เพชรบ้านปทุมนะคะ ตัวนี้ก็ไม้ป้ายกับไม้ป้ายมาผสมกันนะคะ นี่นะคะ ทรงใบก็จะเหมือนเจ้าสาวนะคะ แต่สีเขาจะ ออกไปทางเพชรบ้านปทุมนะคะ สีแดงเนาะป้ายแดง เจ้าสาวเขาจะป้ายชมพูนะคะ กระถางที่3แม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ ใครชอบเซตไหนโทรทักไลน์มาสอบถามจับจองได้เลยนะคะกระถางที่4แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะมี2ต้นในกระถางนะคะจะเป็นด่างเปรอะนะคะ โทนสีเขียวนะคะ กระถางที่5แม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ มี2ต้นในกระถางเนาะนี่นะคะหน้าดุๆเลย เซตที่2นะคะเซตที่2เซตต่อไปเซตที่3นะคะ กระถางที่1แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะตัวนี้เพิ่งเอามาแบ่งปล่อยกันเนาะ พ่อแม่นี้นะคะ จุกๆเลย 3-4 ต้นนะคะ นี่นะคะ มีหลายหน้าด้วย กระถางที่1ใครชอบฟอร์มกอนะคะเอาไปเลี้ยงอีกนิดนึงก็อัพขึ้นกระถางทั้งกอได้เลยเนาะ กระถางที่2แม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ จะเป็นบอนกาบนะคะ แต่เหมือนต้นนี้กาบจะหลุด อีกต้นเป็นกาบอยู่นะคะ ด่างเปรอะนะคะกระถางที่2กระถางที่3พ่อเป็นแม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะจะออกด่างเปรอะก่อนเนาะนี่กระถางที่3กระถางที่4แม่ก็เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะด่างเปรอะนี่นะคะ อ๋ออันนั้นปีศาจแดงลืม คน นี่โทนก็จะออกเป็นสีเข้มหน่อยนึงนะคะ บางต้นโทนเขาก็ยังสีอ่อนนะคะกระถางที่4กระถางที่5แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็น ทับทิมทารานะคะ ด่างเปรอะนะคะโทนสีเขียวเนาะกระดูกขาว เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1แม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะตัวนี้ก็ เอามาปล่อย1กระถางเนาะ สวยนะคะเป็นใบกลมนะคะ ด่างกับด่างมาผสมกันนะคะ ก็จะออกไปในโทนพ่อเนาะสีเขียว กระถางที่2แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ มี2ต้นในกระถางนะ2ต้น2หน้า กระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นลูกไม้ชมพูด่างนะคะ หัวอาจจะเท่าเหรียญ5นะคะ ก่อนหน้านั้นเขายุบไปนะคะเพราะเจออากาศร้อนเนาะ นี่นะคะมีลูก2เลยนี่ดูความด่างเขาด่างเปรอะนะคะ กระถางที่3กระถางที่4นี่นะคะด่างเปรอะแม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ด่างเปรอะแบบนี้เลยกระถางที่4 กระถางที่5แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ กระดูกสีชมพูนะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะเซตที่5กระถางที่1แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะ กระดูกเหมือนจะชมพูเข้มพื้นใบก็ชมพูนะคะเปลือกเขียวเปลือกขาวนะคะ กระถางที่1กระถางที่2แม่ก็เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะนี่ด่างเปลือกแบบนี้เลยนี่นะคะคนละหน้านะคะแต่ว่าสีเดียวกันเนาะอันนี้พ่อแม่เดียวกัน นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ จะเป็นสีชมพู นี่นะคะ กระถางที่3กระถางที่4แม่เป็น เวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะมี3ต้นในกระถางนะคะ จะเป็นบอนกาบ ก็มีนะคะ3ต้นนี้ กระถางที่4กระถางที่5อันนี้จะเป็นอีกหน้าหนึ่งแม่ก็จะเป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ เซตนี้จะได้พ่อแม่เดียวกันอยู่3กระถางนะคะแต่ว่าคนละหน้าเลยนะคะนี่นะคะ1 2แล้วก็5นี่นะคะ นี่ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ มี2ต้นในกระถาง นี่นะคะใบเนี้ยเป็นบอนกาบ กาบไหมใช่ข้างล่างเขาเป็นกาบนะคะ แต่ขึ้นมาเหมือนกาบเขาจะหลุด นี่นะคะทรงใบแปลกๆ2ต้น2หน้านะคะกระถางที่1กระถางที่2แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ มีอยู่2ต้น กระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ด่างเปรอะมันจะมี2ต้นใช่2ต้นนะคะ ด่างเปรอะแบบนี้นะคะกระถางที่3กระถางที่4แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะ ด่างเปรอะสีเขียวนะคะกระถางที่4กระถางที่5ลูกทาดบางแก้วนะคะ ก็คือ ถ้ามองก็คือทาดบางแก้วเลยนะคะ นี่ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7กระถางที่1แม่จะเป็นราชาวดีพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ มีอยู่ 2-3 ต้นนะคะนี่นะคะใบกลมด่างเปรอะ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะ กระถางที่2 กระถางที่3พ่อเป็นปีศาจแดง แม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะกระถางที่3กระถางที่4แม่เป็น สาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมี2ต้นนะคะ2ต้น2หน้าอันนี้ด่างมานะคะด่างตรงหูเนาะ กระถางที่4กระถางที่5แม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะอนาคตอาจจะเปิดด่างมาสวยๆเลยนะคะ นี่ เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะกระถางที่1แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ มี2-3ต้นเลยนะคะเป็นกระจุกเลยกระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะนี่ กระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นลูกไม้แดงพ่อเป็นศิลาเพชรนะคะนี่นะคะ กระถางที่3กระถางที่4แม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ ตัวนี้ใบใหม่แดงๆเปิดๆนี่นะคะ กระถางที่4กระถางที่5แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะ นี่นะคะกระถางที่5เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะกระถางที่1แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะมี4ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะมี4ต้นในกระถางเนาะ กระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะกระถางที่2ด่างเปรอะแบบนี้เลย ไม้อยู่ในกระถาง4เนาะ กระถางที่3แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะเป็นบอนกาบนะคะตัวนี้ กาบไหม ไม่ใช่กาบ แต่ใบเขา ทรงแปลกทรงพิการนะคะนี่นะคะแต่กระถางนี้จะอยู่ในกระถาง3เนาะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะมี2ต้นในกระถาง นี่อยู่ในกระถาง3นะคะ กระถางที่4แม่เป็นชายชนพ่อเป็นหาเจ้าหลาวนะคะ มี2ต้น3ต้นในกระถางเนาะนี่นะคะ กระถางที่4กระถางที่5แม่เป็นราชาวดีพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ ดูเผินๆก็เหมือนสยามนฤมิตเลยนะคะนี่ กระถางที่5เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะกระถางที่1แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ มี2ต้นน่าจะ2ต้น3ต้นนี่นะคะ กระถางที่1 กระถางที่สองแม่เป็นเจ้าสาวพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ มีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ ทรงเป็นทรงใบอะไรจะคล้ายเจ้าสาวนะคะ แต่ว่าสีจะเหมือนพ่อเนาะ ป้ายแดงเพชรบ้านปทุมนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะ ดูใบใหม่ ติดด่างมาแล้วนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็น เจ้าปอแก้วนะคะ อยู่ในกระถางสามเนาะกระถางนี้ นี่นะคะ จะได้สีแม่มาเลยม่านชมพูนะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะ นี่ เซตที่10นะคะ เซตที่10สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตลูกไม้เมล็ดนะคะ มาแบ่งปัน10เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ